สุขสวัสดีครับ พี่น้องเฮา สวัสดีพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ฮะ มาพบพ้อกันอีกแล้วบาดนี้ครับ พ่อใหญ่งอยโพนชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ กับแม่บักหำ สวัสดีครับแม่หำ
สวัสดีค่ะ
ครับ กับคุณยาย สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม คุณยายนี่ก็เป็นแม่เฒ่าเด้ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ด
ส้มผักบัว
ส้มผักบัวเนาะแม่
แม่น
แล้วก็ใส่กะหล่ำ
กะหล่ำ
จักหน่อย
กระเทียม
นี่แหละครับ คันคิดว่าอยากต้องเอิ้นยายมาเฮ็ดให้กินครับ เพราะว่าตอนนี้เฮ็ดบ่ทันได้เป็น <laughs> ส่วนมากมีแต่ยายเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดส้มผักส้มหยังก็ได้ ส้มผักเสี้ยนแล้วก็เฮ็ดแซ่บแซ่บเด้ เอา ส่วนผสมเขามีหยังแหน่แม่มื้อนี้ กระเทียม
เทียม
เทียมค่ะ
โอ้ย ยายเราเอามาหั่นอีกซะก่อนพี่น้อง มันยาวโพดพะนะ
ยาวมันกินยาก
แม่น กินยากพะนะ บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง หลายกะละมังบักใหญ่หนึ่ง นี่แหละครับ เพิ่นขาย 50 บาท กะหล่ำหัว 30 บาท ลงทุน 80 บาทพี่น้อง ครับ ช่วงนี้ต้นหอมมันก็บ่ค่อยแพงปานใดเนาะ หลาย ก็สิเอาแม่นอยู่หลายอยู่ ออกมาหลายอยู่ ครับ สามกำ 50 เนาะแม่น แต่ว่ากำใหญ่เด้พี่น้อง กำหูบเด้
กำเป็นโล
แม่นแม่เราสิหั่นซะก่อน บัดนี้เพิ่นสิเอาไปล้าง เอาจั่งถ้าเบิ่งกันพี่น้อง อ่ะครับ หลังจากที่หั่นแล้วเนาะ ก็ตอนน้อย ตอนใหญ่ ตอนสั้น ตอนยาวแน่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแม่เราก็มาล้าง ครับ ล้างดีๆ ล้างโดนบ่แม่
เดี๋ยวก็สาวขึ้นแล้วล่ะ
โอ้ ล้างบ่โดน
ล้างบ่โดน
แล้วก็สิซาวขึ้น ซาวให้เพิ่นสะเด็ดน้ำขึ้นจั่งใด
แม่น สะเด็ดน้ำ
โอ้ ครับ จั่งมาคั่นแม่นบ่แม่
จั่งมาคั่น
เอา ถ้ามาเบิ่งกันเด้อบัด ข้าวแลงก็บ่ทันกินอยู่พี่น้อง <laughs> แม่บักหำต้มปลาค่อใหญ่ โอ้ย มันเนี่ยไข่แล้ว ไข่คักขนาดเด้เดี๋ยวนี้ ครับ แม่น คั่นส้มแล้วยังสิได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย ยาก อันนี้เครื่องปรุงเนาะแม่ อันนี้เกลือ เกลือขั่ว แล้วก็รสดีเนาะ ผงนัวแน่ อันนี้มีหยังแม่นี่ ข้าวเหนียวนี่แช่ไว้อยู่บ่นี่
ข้าวเหนียว
โอ้ กำลังล้าง เดี๋ยวแม่บักหำจะไปล้าง อันนี้น้ำซาวข้าวแม่ น้ำข้าวมาเนาะ
ข้าวมา
เป็นข้าวมาอีหยัง น้ำข้าวมา
ซาวข้าวเจ้า
บ่ ข้าวเจ้าบ่ ข้าวเหนียวบ่ได้บ่แม่
ข้าวเหนียวก็ได้ เพราะว่าได้เบิด
โอ้ ใส่หลายบ่ครับ อัตรา โอ้ แต่ว่านี่ผักเก็บเต็มกะละมังเด้ เกินกะละมังหนึ่งพุ้นล่ะ กะที่ว่าแม่ว่าใส่พอเจาะนี่เนาะ พอเจาะนี่คือท่วมผักจั่งใด
ท่วมผัก ท่วมผัก
โอ้ ท่วมผักพอเจาะนี่เนาะ เอา บัดนี้มึงเนี่ย แม่ต้องใส่ถุงมือบ่ทันได้อยู่ <laughs> ครับ ความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่งแม่ว่า แต่ว่าหันเราก็ล้างถ้วยจนมือสิเลือดแล้วล่ะวะ ล้างถ้วยกับแม่บักหำ ก็ยังไว้พ่นกับคั่วปลาพี่น้อง อันนี้ก็ได้ปลา ปลากาเนาะแม่เนาะ
ปลา
แม่นก็ได้ปลากา ได้ผักนี่ล่ะ ไปสวนเขาเจ้ามาก็ได้มา ปลาตะเพียนก็ได้มาเกือบ 60 โลเด้พี่น้อง ปลาบ่อผักบุ้ง กับพ่อใหญ่น้อยพ่นก็มาเฮ็ดปลาร้าเนาะ ครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายได้พี่น้องเด้อ ลังอัน ลังปลานี่บ่ได้ถ่ายอีหลี เพราะว่าก็เฮ็ดอีหลีแหละ แต่ว่าบ่ได้ถ่าย เพราะว่าอันย้านพี่น้องเบื่อแหม ถ่ายดูโพด เพิ่นว่ามาถ่ายดูแท้ปลาแดก เพิ่นว่า เอา ถ่ายส้มผักได้บาดนี้ <laughs> พุ้นล่ะพี่น้อง บาดยามพ่อใหญ่งอยโพนเปิดถังเด้อครับ เปิดถังแล้วพ่อใหญ่งอยโพนสิลงคลิปปลาร้าให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าปลาร้าปลาอีหยังแหน่จั่งซี้นะครับ คันพี่น้องสนใจอยากได้ก็ติดต่อมาพี่น้อง มาโลด โทรมาหาพ่อใหญ่งอยโพน สิใส่เบอร์โทร เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันล่ะพี่น้อง แอดไลน์มาโลดเด้อ ในเบอร์นั่นล่ะครับ เอา ถ้าเบิ่งบัดนี้แม่ลาวใส่ถุงมือบ่ทันได้ ได้อยู่ ถุงน้อยโพดลาวว่า มา บัดนี้บรรเลงเพลงคั้นแม่นบ่แม่
คั้น คั้นเป็ดก็เอานี่
คั้นโดนปานใดล่ะครับ
คั้นพอให้มันยุบๆ นี่แหละ
คั้นพอให้มันยุบๆ
ยุบ
นี่เป็นสูตรที่ว่า มีอีกสูตรหนึ่งที่ว่า โอ้ย กะละมังแล่นพี่น้อง อีกสูตรหนึ่งที่ว่าอันเพิ่นเอาไปตากแดดแม่ เอาไปตากแดด บ่ตากโดนเด้ ตากพอเฉาๆ นี่เด้
เออ
แม่นบ่แฮะ
แม่น
แม่น แม่น เห็นอีแม่ลาวเฮ็ดให้เบิ่งอยู่
ตากพอเฉาๆ ล่ะ
ครับ บัดนี้อันสูตรนี้บ่ต้องตากก็ได้มันเถาะ
แม่น
ครับ เอาถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้ แต่ว่าแม่ลาวว่าคันสูตรที่บ่ตากแดดนี่สิมีน้ำ
มีน้ำ
เบิ่งเด้อว่าแม่ลาวสิได้ยินน้ำออกบ่เด้อ คันน้ำหลายก็ต้องยินออกเด้อพี่น้อง
เปลี่ยนน้ำแดด
แม่น น้ำเขียวๆ ของผักต้องยินออก แต่ว่าคันถ้าเฮาตากแดดเฉาแน่แล้ว มันสิน้ำบ่หลายเนาะ
น้ำบ่หลาย
นี่คั้นจน
อันนี้คั้นน้ำออกก่อน
นี่แหละครับ มีสองวิธีเนาะ วิธีกินไวกับวิธีจั่งใดล่ะ ตากแดดว่าซั่นบ่ เฮ้ย ผมก็เฮ็ดบ่เป็น
คั้นเป็นคามือแม่ว่า
ฮะ
คั้นมันเป็นคามือนี่แหละ
กินได้มื้อใดครับนี่
มื้ออื่น
ว้าย แม่ว่าเป็นตาแซ่บแต่บัดนี้ มื้อเช้านี่เปิดกินเลยบ่
มื้อเช้าเปิดเลย
ครับ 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 อากาศเพิ่นก็ร้อนเด้อช่วงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็อาจสิกินได้อีหลีนั่นล่ะ แม่ลาวว่ามื้อเช้านำเลยว่านะกับป่น โอ้ย หลานสาวข้อยก็ร้องเพลงอยู่หน้าโทรทัศน์ นั่น จั่งซั้นแหล้ว คันเว้าแล้ว เอาพี่น้องให้แม่คั้นก่อนเด้อ บัดนี้คั้นอยู่ประมาณจัก 15-20 นาทีพุ้นเด้ จั่งสิได้ จนแขนสิลอยพุ้นล่ะเนาะ พุ้นล่ะ ให้น้ำเขียวๆ เพิ่นออกมาจักหน่อยพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็จั่งสินะ จั่งสิยินน้ำออก แล้วก็เติมอิหยังเนาะแม่มัน
เติมเครื่องลงไป
เติมเครื่องเลยแม่นบ่
แม่น
เติมเครื่องคั้นอีกบ่ครับบัด
คั้น
โอ้ คั้นอีก แนวผู้มักคั้นเนาะ เอา ไปเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ย บัดนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งไทยทั้งไห้แล้ว ข้อยแสบตา เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่ คือแสบตาแท้บัดนี้
เอาเกลือใส่
ฮะ
เอาเกลือมาใส่
ใส่หลายบ่ เอาแม่หำ
เอาเลย
เติมเข้าไป
ช้อนมา
ว้าย มันแสบตา น้ำตาข่อยทั้งไทยทั้งไห้กันยังมา เอา ใส่จักช้อน
สอง
สองช้อน เอาใส่ไปก่อน สาม
เออ
เอาคั้นซะก่อนติบัดนี้
คั้นก่อน
คันใส่เกลือนี่มันสิเป็นหยังแม่
มันจะบ่แสบตา
โอ้ ยังบ่แสบตา
มันจะอ่อนเร็ว
เคล็ดลับบ่นี่
มันจะอ่อนเร็ว
โอ้ มันยังอ่อนเร็ว
แม่น
บัดนี้ก็ปรุงเครื่องไปในตัวพร้อม
แม่น
นัวไปในตัวแล้ว
เอา บัดนี้สิได้ยินน้ำออกอยู่เด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ เพราะว่าเฮาคั้นผักสดเนาะ อุ๊บปัดปัด อยู่บ่ได้ดอกแม่ ข้อยแสบตา
ว่าหามคือทั้งถ่ายทั้งเอามือปกตา
โอ้ย มันแสบตาทั้งไห้นี่เลยพี่น้องเอ้ย
ตาทั้งไห้
ตาหย่อยย้ำยางอยู่ โอ้ยเนาะ มันเฮากินยากกินทรมานนี่แหละพี่น้อง อย่ามาอันคั้นในที่อับเด้อพี่น้องเด้อ บ้านพ่อใหญ่งอยโพนก็บ่อับดอก โล่งอยู่
เอา แต่ว่าก็คั้นในบ้านเนาะ
แม่น เฮาคั้นในบ้าน เฮาไปคั้นอยู่ในที่แจ้งเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นบางคนละ
แม่นบ่
คั้นส้มผักอันนี้หอม
เอาแม่บ่แซ่บบ่
บ่
หาว่าเลยเถอะ
แม่น
อุ้ย
แต่ตอนนี้มาอยู่ไกลก็เริ่มแล้วนะ น้ำตาเริ่มจะไหลแล้ว
แม่บักหำแซ่บบ่
แซ่บ เริ่มแซ่บแล้ว แต่ว่าลมมันพัดเข้ามา ตอนนี้เอาเป็นหยัง เป็นหยัง ไห้เฮ็ดหยัง จะเสียอกเสียใจแนวใดบ่หาม จะคือไห้เดี๋ยวนี้ โอ้ย นั่งเบิ่งไห้ไปนำพี่น้องเลย เพิ่นไห้แล้ว
โอ้ คั้นส้มผักซื่อๆก็ไห้แท้
คั้นส้มผัก
โอ้ย มึงเนี่ยน้ำตาแตกพี่น้อง โอ้ย โอ้ย มึงเนี่ยพอยังไงพ่นไห้ แซ่บๆพี่น้อง แม่ลาวว่าเป็นนำคนพะนะ บางคนก็บ่เป็นหยัง ผู้ลางคนก็น้ำตาแตกพะนะ ป๊าด คักขนาดเลยบาดนี้ แล้วมึงนี่ล่ะ อีหล่าแสบตาบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แสบตาบ่ ข้าแต่ไปเต้นมึงเนี่ย โอ้ย น้ำตาอีพ่อไหลย้อยยำยางอยู่นี่ลูก แสบตา
เปลี่ยน เปลี่ยนสีแล้วนะ
เริ่มตายแล้ว
โอ้ ตาย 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 แสบ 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 บาดนี้
ตายแล้ว เอาทุเรียน
โอ้ นี่แหละพี่น้อง ปั่นไปแล้วประมาณ 20 นาที จนแขนใหญ่สิลอย
จนสิเป็น
บู๊ย เป็นยังไงพ่นแสบตาครับ ครับ สิเป็นคามือแล้วครับ คั้นก็ ใส่นี่ไว้ไหม
หอม
ครับ แล้วเนาะ เพิ่นก็สิมีน้ำออกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผักเพิ่นสด ครับ ก็สิปั่นน้ำออก บัดนี้เพิ่นจั่งสิมาปรุง
เสียมาปรุงใหม่
แม่น
เอาน้ำออกก่อน น้ำออกน้ำหนึ่งก่อน น้ำผักเขียวๆเพิ่นน่ะ มันจะเหมือนกินแห้งเกินไปเนาะแม่เนาะ
แม่น
ปั่นน้ำเขียวแล้วออกก่อน
ปั่นมาไว้นี่ซะก่อนพี่น้อง จั่งมาปรุงเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้ำออกซะก่อน เอาออกน้ำเดียวดอกพี่น้อง บ่ได้เอาออกหลายน้ำดอก เพราะว่าน้ำมันบ่ได้หลายปานนั้น ครับ เพราะว่าผักมันสดแฮงนะ
แล้ว
คันผักตากผักอันนี้ให้ใบเพิ่นสิลวกๆแน่ก็สิบ่ค่อยมีน้ำดอกพี่น้องนะ ใส่นี่นำแหม เอาบาดนี้ ที่เอาคืนมาบาดนี้ หลังจากที่เราเอาน้ำออกแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
ต้องมีผู้ช่วยหลายคนเนาะ
มันสั่นค่ำมืดดึกดื่นเฮาบ่ได้แล้ว
ข้าวแลงก็พอได้กินอยู่ ต้มปลาค่อใหญ่ไว้ ไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ย
กระเทียมใช่ปะ
อ่ะ
นี่กระเทียม
อันกระเทียมนี่คือว่าคันมีใบ
คันมีใบ
ให้ใส่ใบบ่แม่
แม่น มีใบ เอาใบใส่
คันบ่มีใบก็เอาหัวใส่
แม่น
เอาสูตรใดเนาะบัดนี้ แม่นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
เข้า เข้าก็เข้า
อย่ามาเถียงแม่เฒ่านะแล้วว่า บัดนี้ก็ข้าวเหนียวแม่ ข้าวเหนียวโห้ยลงเนาะพี่น้องเนาะ
สูตรแซ่บเด้
ข้าวเหนียวก็ใส่พอดีพองามเด้อพี่น้องเด้อจักปั้นหนึงละ
เกลืออีกจักซ้อนแม่
อีกจากซอส
จักปั้นหนึงละเอาเกียร์อีกส่วนหนึ่งว่าเฮาก็คั่นเกียร์เลยเด้อพี่น้อง
แม่น
พอ
เอาละปะ
หึแม่นบ่แม่เอาเลย
ผงดี
อย่าเถียงยายเด้ออย่าเถียงยายเด้อยายว่า
ห้ามเถียงสูตรยายอันนี้เขาใส่ในเนาะผงนัว
ผงนัวใส่หลายบ่
ซ้อนหนึ่งเนาะ
ส่วนนะ
ส่วนหนึ่งเอา
โอเค เดี๋ยว
แล้วก็ผงปรุงรส
ผงรสจักหน่อย อย่างละซ้อน
อย่างละซอส
ลงต่ำๆให้พี่น้องเขาเห็นนำเนี่ยเออเนี่ยเอาลงไป
เห็นปะคะ
เออนั่นแหละ
ยังละส่วน
โอ้
บ่แถมให้ผมยังส่วนได้บ่แม่
สูตร 1 1 1 1มันนัวเลยป่ะคะ
แถมอีกบ่
ผมคือมักนัวคักแท้เอาละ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 ซั่นเอาลงจังซั่น
บ่ เอ้า
นี่แถมให้เนี่ยเอ้ยแนวคนมักนัวเนาะ
แถม
คนหัวล้านมักนัวเด้
มักนัว
แต่โอ้ย
โอ้ ยพ่อหามตั้งกล้อง
กล้องกับขวมพ่อกล้อง
แล้ว
โอ้ยหลานหน่อยมาให้กำลังใจเนี่ยเต้นเอาเต้นสิลูกเต้นเร็ว
ชุดนอนใช่ไหม
ชุดนอน
โอ้ยเนาะ นั่น นั่นกวนหมดเฮียนนั่น
เพิ่นมักคัก มักคักมักร้องเพลงมักเต้น
นั่นมักร้องเพลงมักเต้นนะจังซั่นแหละ กะละมังก็สีเขียวผักก็สีเขียวพี่น้องอาจสิเห็นบ่ค่อยชัดปานใดเด้อ
ไปนำกันเคี้ยวอึมลืมไปนำกัน
ครับเขียวอึมลืมไปนำกันเบิดเอาโลด นี่แหละครับหลังจากที่เราปรุงเครื่องแล้วเนาะแม่เราก็คั่นบาดนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายแม่นบ่แม่
ใส่น้ำ
มาหอมแท้เนาะบาดนี้คิดอยากแล้วล่ะ
ไปมันสิซิมได้เลยเด้ป่ะหำ ยังได้บัดนี้
แซ่บเด้อ
เติมยังบ่
ว้ายแซ่บๆๆน้ำตาแตกออกพี่น้องเอ้ยว่าหั่นนี่
นัวไป นัวแล้ว เอาคั่นอีกบัดนี้ครับใส่กระปุกไว้บ่บัดนี้
เอานี่แม่เอาซะนี่
บ่ต้องใส่น้ำก่อนเด้
น้ำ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 
น้ำเข้า
มันหลายโพดอันนั้นใส่กับกระปุกหน่อยเนี่ย
บ่น้ำเข้านี่หยอดทีหลัง
เอาน้ำมาหยอดกันหน่อย
อ๋อ
ให้พอเป็นอุจุ
โอ้น้ำหยอดเท่ากันบ่
แม่นยังมาได้หยอดเทีย
บัดนี้ใส่หยังใส่กระปุกหรือใส่หยังบ่แม่นเฮ็ดจั่งใด
ใส่กระปุกก็ได้ปิดไว้
ใส่อันนี้ได้บ่กะละมังเฮานี่
มันต้องใส่กระปุกปิดไว้กะละมังเขาบ่มีฝา
ใส่กระมังมีฝาบ่ล่ะ
เอาหยอดให้ยายหยอดให้ยาย
หยอดน้ำให้ก่อน
บัดนี้ครับเฮาก็สิหยอดน้ำเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเป็น
หยอดน้ำ
อันนี้เป็นข้าวเจ้าน้ำข้าวมาข้าวเจ้า
พอบ่บอกเด้อคันพอ
พออุจุเด้อยายแล้วว่า เอาละแม่หำเอาละ
พอ เออ
จักหน่อยน้ำออกหลายกว่านี้เด้น้ำส้มผักสิออกมาอีกแม่น
พอมีน้ำมีนวล พอมีน้ำมีนวลหอม
คันมันบ่มีน้ำเด้มันก็สิบ่เป็นง่าย
โอ้ยหอมเลย โอ
ต้องให้มันมีน้ำแน
้
แล้ว
่
คันบ่ใส่น้ำเข้ามาก็สิบ่เป็นง่ายบ่แม่
คั่น
แม่น
คั่นกินไว้เนาะเราบ่ได้เก็บไว้โดน
โอ
มัน้สิบ่แซ่บ
มันสิบ่แซ่บมันสิบ่แซ่บแม่เฒ่าคนเมืองเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ บ่แซ่บกันต้องมีน้ำอุจุจักหน่อยมันก็
มันต้องมีน้ำอุจุ
ซึมเข้าไปในนี่
แม่หามาปลุกมา นี่แหละพี่น้องเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ สิบ่ส้มพินลิ้นแม่ละหวาน
อืม
เอาน้ำเขียวออกจักหน่อยเนาะเพิ่นจังสิบ่หึนหลาย
แม่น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 
ครับ อันตอนอันน้ำเขียวออกนั่นเด้อกันพี่น้องได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่ในน้องหั่นเนาะแล้วก็จังมาปรุง ปรุงแล้วก็คั่นพี่น้องคั่นให้ดีๆแล้วก็ใส่น้ำเข้ามาเข้าไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่ง น่ะเป็นแล้วดินี่
ครับเปลี่ยนแล้วมันบ่แม่
นั่น
โอ้ยอย่าสะฟ้าวซิมเถอะมื้ออื่นเช้าซะซั่น แม่แล้วว่าคืนเดียวซิมได้เลยกินได้เลยบ่เป็นซิมคืนเดียวกินได้เลยพี่น้อง ป๊าดว่าหั่นน้ำตาแตกออกยังวะเอาล่ะพี่น้องเอ้ยบาดนี้เอากระปุกมาไหมครับ
จ้ะ
อ่อนอัวรัวพี่น้องเอ้ย บาดนี้พ่อใหญ่งวยโพนซิมมันหันแซ่บหลาย มาบาดนี้ใส่กระปุกพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง บาดนี้มื้ออื่นแม่ลาวว่าเปิดนำเลย
พริกดิบกัด ครับ ใส่ได้บ่
โอ้ย งวดที่แล้วเฮาปลูกไว้เนาะแม่ อยู่เมืองเลยเนาะ ปลูกผักอิหยังก่อน ใบเขียวๆ แม่
ใบแป้น
ผักแป้น
ผักแป้น
ผักอันนั้นแหม อันที่ว่าไปร้อยเอ็ดแหม เต็มหลังสวน เฮาไปร้อยเอ็ด ไปก็ไปคั่นน่ะเนาะ ตัวนั้น
ผักกาด
กวางตุ้งบ่คือหยัง
ผักกาดเขียว
กาดเขียวเนาะ ครับ อันนั้นก็แซ่บอยู่ แซ่บ
อ่ะ จับขึ้นมา
อันนั้นก็หอมเด้พี่น้อง แซ่ๆ ดังอะเนาะแม่เนาะ
ก็แซ่บ
เอาจับขึ้น แม่หำจับขึ้น
จับขึ้นมา
มันสิเหี่ย เนี่ย ใส่กระปุกไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง
เออ โอเค
ใส่กระปุกไว้จังซี่เด้อ เฮ็ดกินง่ายๆ พี่น้อง แซ่บๆ เลย แล้วก็รสชาตินี่บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ ยายลาวรับประกัน
มาก็เอาน้ำ
นั่นมา เอาน้ำออกน้ำหนึ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผักเฮาเอามานี่เฮาคั้นได้เลย บ่ต้องรอแห้ง บ่ต้องรอไปตากแดดพี่น้อง ตากแดดก็ดีครับ เฮ็ดได้หลายสูตรเนาะ อ่ะ
ตักน้ำใส่บัดนี้
เอาเทน้ำใส่ น้ำกะละมังเฮานี่แหละ เบ้ย เติมลงไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย คัก หักบักพริกหน่วยใส่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ยำดังโป๊ะ เบ้ย
โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งมัน ทั้งแซ่บทั้งส้ม
เผ็ดจนยางเดา <laughs> นี่แหละพี่น้อง นี่แหละงามๆ จังซี่ล่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้แม่บักหำมาปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย งามคักแล้ว แซ่บพี่น้อง ซื้อมา 50 บาท กะหล่ำ 30 ผักหัวหอมเนี่ย ต้นหอมเนี่ย 50 บาท 3 กำ 50 บาท พี่น้องเอ้ย ต่างขายให้กันเพิ่นว่า นะครับ พ่อใหญ่งวยโพนก็ได้ปลามาอยู่เด้ มื้อนี้ก็เฮ็ดปลาแดกปลาร้าไปแล้วเนาะ เอา บาดนี้แม่หำ ถือว่าสำเร็จเนาะ มาปิดคลิปบาดนี้
พ่อหำไปยืนเฝ้าร้าน เพิ่นว่าอยากกินส้มผักเพิ่นนะ
เว้ย ก็อยากเนาะ ข้อยอยาก ข้อยบ่กินแต่โดน
เอาไปซะ เพิ่นจะ
เดี๋ยวเฮ็ดก็เลยบอกว่า เอา
ข้อยยืนถ่าอยู่ครึ่งชั่วโมงเอง ข้อยเฮ็ดโซโลอยู่ ข้อยอยากให้เพิ่นลดให้ข้อย เพิ่นขายกำละ 40 ไปต่อได้จนว่า 3 กำ 50 บาท
เอาไปคั่นส้ม เอาไปซะ นี่โดนเจ้า
เอาก็
ได้มาพี่น้อง
อ่ะ ถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ วิธีคั้นส้มผักแบบง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปลวกไปตากไปหยังดอก เฮ็ดจังซี่แหละ แล้วก็แซ่บพี่น้อง แล้วก็เอาออกน้ำหนึ่งซะก่อนเด้อ น้ำเขียวน้ำนี่เพิ่นเอาออกซะก่อน อันนี้คุณยายลาวบอกมาเนาะพี่น้อง แล้วก็คุณยายมาเฮ็ดให้เบิ่งพร้อม ครับ สำหรับปลาส้ม ส้มไข่ปลา ส้มปลาน้อย อิหยังก็มีแต่คุณยายหมดเลยพี่น้อง ครับ อันนี้เป็นสูตรคุณยายหมดเลยครับ ปลาลงปลาร้า กับยกเว้นปลาร้าข้าวคั่ว ปลาร้าข้าวคั่วเป็นปลาร้าประยุกต์เนาะ เป็นฝีมือของแม่บักหำ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือของแม่เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ดให้ กับเพิ่นมายามมาเล่นนำ แล้วก็อยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวก็เที่ยวเมียบ้านเนาะ ไปหาพ่อใหญ่ เอาปิดฝาไว้บัดนี้ เอาแม่หำปิดไว้บัดนี้
สนิทเลย
ครับ
มื้ออื่นเฮาจั่งกิน
โอ้ ได้ผู้ละปุก แต่อ่อนซ้อนเห็นแล้ว
ได้แล้ว หอมค่ะ
หอมคัก
หอมเนาะ แซ่บ
มื้ออื่นกินได้เลย
ครับ
มื้ออื่นยายมาเปิดกระปุก
เปิดกระปุก ครับ เลยมื้ออื่น
ปานนั้นเลยเนาะ
แม่น
โอ้ย
แซ่บพี่น้องค่ะ ชิมนำกันเด้อค่ะ ครับ สิลักชิมเบิดก่อนก็บ่จ้า
EP 2 บ่ต้องมี เพราะว่าแซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอน แล้วก็สิเบิดมื้ออื่น
EP 2 บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ยายเรารับประกันกับแม่งครับ มาแซ่บแน่นอน
ตำบักหุ่งขึ้น
ครับ คลิปนี้ก็เป็นอันว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ ก็กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ไปยังไงพูนกับแม่บักหำกับคุณยายนะครับเด้อ พอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ พอได้มีแฮงสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ และคลิปปลาร้ากะ ผู้ลางคนกะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ยายใหญ่ยายอ้าย ลุงป้าอาเฮาก็ว่า โอ้ย ปานใดข้อยสิได้กินนำเจ้าเนาะ มันบ่คันเป็นพี่น้อง นี่ล่ะลงนาละ ลงงานละ พ่อใหญ่งอยโพนสิเริ่มทยอยทยอยให้พี่น้องซิมได้เด้อพี่น้อง ราคาบ่ต้องไปเว้าถึงพี่น้อง มาตรฐาน แบ่งกันไปกินพี่น้องเอ้ย แบ่งกันไปกิน แต่ว่าให้ฝากคลิปฝากนี่แหน่เท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย พอแต่ว่าเนาะ บ่มีแฮงมีกำลังใจสู้ต่อไปเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ก่อนนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย ไว้ส่ำนี้ก่อน โอ้ย หานี่ รั่ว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 
หลายลิ้นรั่วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาสำหรับคลิปนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม นอนหลับฝันดีครับพี่น้อง สิไปหากินข้าวแลงได้บัดนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ